วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า
ค่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียนชั้นป .สี่
เอา ย่ำเท้าจ้า
นะคะแล้วก็
รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยต่อความสั่งเจ็บเบาหวานจะลด
ขออนุญาตสวัสดีเด็กๆทุกคนด้วยนะคะอ่าป .สี่ บทสุดท้ายแล้วเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะ
คน จะหายไป หัวใจจะกลับมาใสสะอาด
เราก็จะปิดคอร์สแล้วสำหรับเทอมนี้เนาะอ่า
เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง
ตอนนี้นะคะ
สมองจะแล่น
ให้เด็กๆนะคะนำแบบฝึกหัดขึ้นมาเดี๋ยวกิ๊กสลับสไลด์ก่อนอ่าโอเค อ่าให้เด็กๆนะคะนำแบบฝึกหัดขึ้นมาจะเป็นหัวข้อสุดท้ายที่เราจะเรียนนะคะของเนื้อหาของเราเรื่องอ่าเวลาเนาะเหลือโจทย์ปัญหาเรื่องเดียวเลยนะคะสามชั่วโมงน่าจะจบบทจะปิดคอร์สประมาณวันจันทร์นะคะปิดคอร์สแล้วก็ปล่อยให้เคลียร์งานเลยเนาะอ่ะตอนนี้นะคะให้เด็กๆนะคะนำแบบฝึกหัดขึ้นมาเปิดแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้าเลยค่ะ อ่ะเปิดหรือยังเปิดหรือยังดูกิ๊กปิดเพลงก่อน อ่ะโอเค อ่า เดี๋ยวเราจะปิดคอร์สแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้แล้วก็อีกสองชั่วโมงก็จะปิดคอร์สแล้วนะเรื่องสุดท้ายเรื่องโจทย์ปัญหาเวลาจะยากกว่าตอนที่เราเรียนป .สาม ที่บวกลบอ่าคูณหารเวลานิดๆหน่อยๆนะคะแต่นี้จะซับซ้อนขึ้นมานิดนึงนะคะอ่ะไปดูหน้าหนึ่งร้อยแปดเลยอ่าการหา จากโจทย์ปัญหาของเรื่องระยะเวลานี่ใช้การวาดแผนภาพเข้ามาช่วยนะคะมันจะทำให้เรานึกภาพออกได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งเลยนะคะ รอบก่อนเราเรียนผ่าน Google Meet ใช่ไหมเรียนสดเรียนเรียลไทม์แล้วนะอ่าก็เลยมาเริ่มชั่วโมงนี้ก็จะเริ่มกลับมาเป็น on demand แล้วเพราะว่า อ่าเด็กๆตารางเด็กๆเรียนออนไลน์นี่เต็มทุกวิชาเลยครูกิ๊กไม่สามารถเอาวิชาครูกิ๊กนี่ไปแทรกวิชาอื่นได้เลยนะคะนั้นก็เป็น on demand ไปเนาะสามชั่วโมงสุดท้ายก่อนปิดคอร์สนะคะอ่ะ ไปดูข้อที่หนึ่งเลยมา อ่ะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่ามองเห็นไหม แม่เริ่มทำอาหารเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ใช้เวลาทำอาหารหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบนาทีเขาอยากรู้ว่าแม่ทำอาหารเสร็จเวลาใดอ่า เขาบอกอะไรมาลูกเขาบอกเวลาอะไรมาเขาบอกว่าแม่เริ่มทำอาหารนี่คือเวลาเริ่มต้นใช่ไหมอ่านี่คือเวลาเริ่มที่แม่ทำถูกไหมลูกอ่าแล้วเขาต้องการถามว่าแม่ทำอาหารเสร็จเวลาใดคือเขาถามหาเวลาสิ้นอะไร สิ้นสุดกิจกรรมที่แม่ทำนี่เขาถามหาแต่ระยะเวลาที่แม่ทำนี่เขาให้มาเนี่ยกรอบสีน้ำเงินนี่คือแม่ทำตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ถึงกี่โมงไม่รู้รู้แต่ว่าใช้เวลาทั้งหมดเท่านี้เขาอยากรู้เวลาที่สิ้นสุดอ่าดังนั้น step เดิมเลยคือวาดเส้นขึ้นมาอ่าทำให้เราเห็นภาพวิธีคิดนะวาดเส้นจำนวนขึ้นมาชึบหนึ่งเส้นใช้ไม้บรรทัดนะเด็กๆใช้ไม้บรรทัดนะจากนั้นเขียนเวลาเริ่มต้นเลยลูกอ่าเหมือนลูกกี้พาทำตอนอ่าสอนผ่าน Google Meet อ่ะสอนสดน่ะแล้วเขียนเวลาสิ้นสุด ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะห้ามเขียนขีดไว้อ่า เวลาสิ้นสุดเรายังไม่รู้ก็ขีดไว้ชึบ อ่ะทีนี้เรารู้เวลาเริ่มต้นคือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเขาทำอาหารเนี่ยหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบนาทีดังนั้นเราจะเริ่มอ่าเปลี่ยนจาก สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มที่เปลี่ยนให้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก่อนก็ได้หรือจะทำให้ผ่านไปสี่สิบนาทีก่อนก็ได้มันได้หลากหลายวิธีมากสุดท้ายแล้วเวลาสิ้นสุดก็จะเหมือนกันอ่ะดังนั้นครูจะขอเปลี่ยนหนึ่งชั่วโมงก่อนอ่า สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมคะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที การที่จะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงก็คือวนกลับมาที่เดิมถูกไหมอ่าวนไปใช่ไหมเข็มต้องวนกลับมาที่เดิมแต่เลขหน้าจุดจะเปลี่ยนใช่ไหมคะเข็มสั้นจะเปลี่ยนถ้าเข็มยาววนครบ หนึ่งรอบเมื่อไหร่อ่าครบหนึ่งรอบแล้วกลับมาที่เดิมเมื่อไหร่นะคะตัวเลขด้านหน้าจะเปลี่ยนโอเคไหมคะดังนั้นได้หลายวิธีมากอ่ะเดี๋ยว ครูกิ๊กพา อ่าใช้เวลาสี่สิบนาทีก่อนดีกว่ามันจะได้ง่ายเผื่อบางคนมองไม่ออกมันได้หลายหลายวิธีมากข้อนี้ได้หลายวิธีมากอ่ะมาดูก่อนดังนั้นเราจะ เริ่มที่ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีโดยเขียนแผนภาพเนี่ยแผนความคิดวิธีคิดเนี่ยให้ผ่านไปสี่สิบนาทีก่อนอ่ามาดูซิตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีอ่าเราต้องการใช้เวลาสี่สิบนาที อ่าด้านหลังจุดคือนาทีถูกไหมหลังจุดคือนาทีเราต้องการใช้สี่สิบนาทีถูกไหมคะอ่าดังนั้น อีกสามสิบนาทีเนี่ยมันจะวนครบหกสิบนาทีพอครบหกสิบนาทีเมื่อไหร่ปุ๊บเข็มสั้นจะเปลี่ยนจากสิบหกไปเป็นสิบอะไรไปเป็นสิบเจ็ดใช่ไหมคะอ่าเมื่อกี้ขออนุญาตขีดฟืบดังนั้นถ้าเราทำเป็นตัวเลขกลมๆอ่าถ้าเราทำเป็นตัวเลขกลมๆมันจะนับชั่วโมงนับนาทีง่ายถูกไหมอ่าถ้าหน้าจุดหลังไอ้หลังจุดเหมือนกันมันจะนับง่ายใช่ไหมคะแล้วกิ๊กทำให้เป็นสิบเจ็ดนาฬิกาตรงก่อน อ่าทำให้เป็นสิบเจ็ดนาฬิกาตรงก่อนจาก สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาตรงเนี่ยปึ๊บจากเนี่ยถึงเนี่ยใช้เวลาไปแล้วเท่าไหร่ใช้เวลาไปแล้วเท่าไหร่อ่ามันสามสิบนาทีไงนั้นต้องวนครบหกสิบนาทีใช่ไหมจากสิบหกตรงนี้ถึงกลายเป็นสิบเจ็ดใช่ไหมคะดังนั้นเวลาตรงนี้ก็ใช้ไปเท่าไหร่สามสิบนาทีอ่าสามสิบนาทีแต่โจทย์ให้มากี่นาที สี่สิบนาทีอ่าสี่สิบนาทีเราก็อาจจะเพิ่มสิบนาทีตรงนี้ก็ได้แล้วค่อยเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมงตรงนี้ก็ได้แต่ครูกิ๊กมองดูแล้วอืมมันมีหนึ่งชั่วโมงด้วยใช่ไหมอ่าสิบเจ็ดนาฬิกาเสร็จปั๊บครูกิ๊กจะทำให้เป็นหนึ่งชั่วโมงอ่ะอ่าจากสิบเจ็ดนาฬิกาครูกิ๊กจะเพิ่มให้เป็นหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมอ่าจากสิบเจ็ดนาฬิกาก็จะเป็นสิบแปดนาฬิกาตรงปึ๊บ อ่าพอมันเป็นตัวเลขที่ลงท้ายจุดศูนย์ศูนย์ปุ๊บมันจะนับง่ายอ่ามันจะนับง่ายดังนั้นตรงนี้จากสิบเจ็ดนาฬิกาเป็นสิบแปดนาฬิกาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงปึ๊บอ่าตอนนี้หนึ่งชั่วโมงเราใช้ไปหมดแล้วเราเขียนแผนภาพไปหมดแล้วอ่าตอนนี้สามสิบนาทีใช้ไปแล้วแต่โจทย์ให้มากี่นาทีสี่สิบนาทีแสดงว่าเหลืออีกกี่นาทีเหลืออีกสิบนาทีอ่าดังนั้นจากเนี่ยไปถึงเนี่ยใช้เวลาอีกสิบนาที ทีนี้สิบนาทีเนี่ยอ่าเขาถามเวลาสิ้นสุดพอดีคือต้องต้องการตรงเนี้ย อ่าจากสิบแปดนาฬิกาเนี่ยใช้เวลาอีกสิบนาทีไปเนี่ยจะกลายเป็นกี่นาฬิกาอ่านาทีคือหลังจุดใช่ไหมลูกนาทีคือหลังจุดอ่าด้านหน้าจะเป็นเข็มสั้นใช่ไหมเพื่อบอกชั่วโมงอ่าดังนั้นจากสิบแปดนาฬิกาตรงเพิ่มมาอีกสิบนาทีเวลาผ่านไปสิบนาทีก็จะกลายเป็นเท่าไหร่สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีนั่นเองอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะอันนี้คือเวลาเริ่มต้นอ่าเวลาเริ่ม นี้สิ้นสุดเชิบ เขาถามว่าแม่ทำอาหารเสร็จเวลาใดนี่ไงเวลาไหนแม่ทำอาหารสิ้นสุดสิบแปดนาฬิกาสิบนาทีดังนั้นเด็กๆก็ตอบเลยแต่ทีนี้ข้อนี้มันเป็นโจทย์ปัญหาใช่ไหมเราจะตอบแค่สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีไม่ได้เด็กๆต้องไปเอาโจทย์ถามมาตอบโดยที่จะตอบแล้วคำว่าใดต้องเอามาไหมไม่เอามาโอเคไหมคะอันนี้ก็โจทย์บอกอันนี้โจทย์ถามเหมือนเดิมเลยไปโจทย์ปัญหาลองแยกให้ได้นะคะอ่ะก็ลงมือเขียนเลยตอบมาตอบแม่ ทำ อาหารเสร็จ เวลา สิบแปดนาฬิกาชึบ สิบนาทีอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยดังนั้นตรงเนี้ยแผนแผนภาพความคิดวิธีคิดตรงเนี้ยคิดได้หลายวิธีมากเลยนะอ่าบางคนอาจจะเป็นสิบเจ็ดนาฬิกาตรงนี้แล้วเพิ่มอีกสิบนาทีให้ครบสี่สิบก่อนก็ได้แล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งชั่วโมงตรงนี้ก็ได้หรือใครจะทำหนึ่งชั่วโมงก่อนแล้วค่อยมาสามสิบมาค่อยมาสิบอย่างนี้ก็ได้มันได้หลายวิธีมากเลยนะลูกมันได้หลายวิธีมากเลยแต่ครูกิ๊กแนะนำว่าพยายามทำให้ตัวเลขข้างหลังเนี่ยนะมันเป็นจุดศูนย์ศูนย์มันจะนับถ้าเป็นชั่วโมงมันจะนับง่ายหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ตัวเลขด้านหน้าก็แค่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งแค่นั้นเองโอเคไหมคะอ่ะข้อที่หนึ่งกิ๊กเฉลยแล้วหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดใช่ไหมอ่ะเฉลยแล้วนะคะลอกลงไปเลยอ่ะมาดูข้อสอง อ่ะมาดูข้อสอง อ่ะอ่านโจทย์ก่อนอันดับแรกอ่านโจทย์ก่อนการยืมหนังสือจากห้องสมุดแห่งหนึ่ง สามารถยืมได้ครั้งละสองสัปดาห์อ่าครั้งละสองสัปดาห์ถ้าคืนเกินกำหนดหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยจะเสียค่าปรับวันละห้าบาทอ่า พิมพ์เนี่ยยืมหนังสือมาหนึ่งเล่มเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมพิมพ์ต้องคืนหนังสืออย่างช้าสุดเมื่อใดจึงจะไม่เสียค่าปรับอ่าการที่เราไปยืมหนังสือมาเนี่ยอ่าสมมติคุณยืมมาหนึ่งเล่มโจทย์บอกว่ายืมมาหนึ่งเล่มเนี่ยอยู่ได้สองสัปดาห์สองสัปดาห์ถามก่อนสองสัปดาห์คือกี่วัน สองสัปดาห์คือกี่วัน อ่ายืมมาสูงสุดได้กี่วันสิบสี่วันถูกไหมแล้วแปลงสัปดาห์เป็นวันเปลี่ยนหน่วยเป็นแล้วนะอ่าจากนั้นอ่านต่อเขาบอกพิมพ์เนี่ยยืมมาหนึ่งเล่มยืมวันแรกเนี่ยวันแรกที่ไปยืมนี่คือวันไหน วันไหนเออวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยวันแรกที่พิมพ์ไปยืมคือวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมอ่าพิมพ์ยืมมาหนึ่งเล่มแสดงว่าพิมพ์เนี่ยยืมมาหนึ่งเล่มยืมมาได้กี่วันสิบสี่วันถ้าภายในสิบสี่วันนี้พิมพ์เอาไปคืนนะคะพิมพ์จะไม่เสียค่าปรับแต่ถ้าเกินสิบสี่วันไปเป็นวันที่สิบห้าเนี่ยอ่าวันที่สิบห้าไม่ใช่ว่าวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะหมายถึงว่าเกินสองสัปดาห์ที่เขากำหนดไปเนี่ยอ่าสิบห้าใช้ หนังสืออยู่กับเราเนี่ยสิบหก สิบเจ็ดวัน สิบแปดวันเนี้ยจะเสียค่าปรับนี่วันละห้าบาทอ่าจะเสียค่าปรับนี่วันละห้าบาทอ่าต่อหนึ่งเล่มเนี่ยนะอ่าเพราะเอิญพิมพ์ยืมมาแค่หนึ่งเล่มดังนั้นวาดเส้นจำนวนขึ้นมาเลยชืบ อ่ะเหมือนเดิมวาดเส้นจำนวนขึ้นมา พิมพ์เริ่มยืมวันแรกวันที่เท่าไหร่นี่วันแรกแสดงว่าเวลาเริ่มต้นคือวันนี้อ่ายี่สิบสี่กรกฎาคมไม่มีพศก็ไม่ต้องเขียนอันนี้คือเริ่มอ่าเริ่มยืมวันแรกคือยี่สิบสี่กรกฎาคม อยู่ได้กี่กี่วันกี่สัปดาห์สองสัปดาห์เขาบอกว่ายืมหนึ่งเล่มยืมครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้สองสัปดาห์นะดังนั้นคุกกี้ก็ขีดสองสัปดาห์อ่ะสัปดาห์ที่หนึ่ง สัปดาห์ที่หนึ่งใช่ไหมสัปดาห์ที่สองดังนั้นตรงนี้ก็เป็น หนึ่งสัปดาห์เชิบ อ่าเขาบอกว่าหนังสือยืมมาหนึ่งครั้งหนึ่งเล่มไงอยู่ได้สองสัปดาห์ฟืบตามโจทย์บอกก่อนแล้วก็วาดแผนภาพวิธีคิดขึ้นมาอ่านี่สองสัปดาห์พิมพ์ยืมวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมหนังสือที่พิมพ์ยืมมาอยู่ได้สองสัปดาห์จะไม่เสียค่าปรับแต่ถ้าเกินสองสัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยจะเสียวันละห้าบาทอ่าโอเคไหมคะอ่ะทีนี้เขาอยากรู้ว่าพิมพ์ต้องคืนหนังสืออย่างช้าสุดเมื่อใดนี่โจทย์ถามตรงนี้ ต้องคืนหนังสืออย่างช้าสุดเมื่อใดจึงจะไม่เสียค่าปรับการที่เราจะไม่เสียค่าปรับคือเราต้องคืนภายในเนี้ยภายในสองสัปดาห์เนี้ย อ่าช้าสุดคือวันไหนที่เราสามารถคืนได้ก็คือวันสุดท้ายของวันที่ของสองสองสัปดาห์ใช่ไหมก็คือวันสุดท้ายถ้าเราไปคืนอีกวันถัดไปคือเสียแน่นอนโอเคไหมคะต้องอยู่ในสิบสี่วันนี้ถูกไหมอ่ะดังนั้นเขาอยากรู้วันเนี้ยวันเนี้ยอ่าช้าสุดในคืนได้วันไหนอ่ะเราก็ต้องมาหาก่อน หนึ่งสัปดาห์เท่ากับกี่วัน หนึ่งสัปดาห์เท่ากับเจ็ดวันใช่ไหมใช่ไหมอ่าดังนั้นตรงนี้เท่ากับเจ็ดวันฟืบ อ่าเดี๋ยวกี้เขียนข้างล่างดีกว่าจะได้มองออกเปลี่ยนสีปากกา ชื่ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายตัวนี้ฟืบ อ่ะ เปลี่ยนสัปดาห์ให้เป็นวันถ้าเราไม่รู้นะคะอ่าเราต้องเปลี่ยนก่อนเพื่อเพื่ออะไรทำไมต้องเปลี่ยนสัปดาห์เป็นวันเพราะเขาเริ่มยืมวันที่ยี่สิบสี่ถ้าเรารู้ว่าอีกกี่วันเราก็จะนับวันที่ได้ถูกไหมอ่าตามเดือนอ่าหนึ่งเดือนมีกี่วันอะไรเงี้ยเราจะนับได้อ่าดังนั้นหนึ่งสัปดาห์จากนี่ไปถึงนี่กี่วันเจ็ดวัน ถูกไหมจากนี่ไปนี่ก็เจ็ดวันชืบโอเคไหมโอเคไหม ฟืบขออนุญาตย่อก่อนใหญ่ไป ชืบ เปลี่ยนขนาดชึบ อ่ะโอเค อ่ะเริ่มยืมวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมอ่าหนึ่งสัปดาห์ตรงนี้ที่คุกกี้ถามตรงเนี้ยยืมได้หนึ่งสัปดาห์เริ่มยืมวันแรกยี่สิบสี่กรกฎาคมดังนั้นเมื่อครบหนึ่งสัปดาห์หรือเจ็ดวันปุ๊บตรงเนี้ยวันที่เท่าไหร่ อ่าตรงเนี้ยวันที่เท่าไหร่ตรงเนี้ยวันที่เท่าไหร่สัปดาห์แรกสิ้นสุดน่ะอ่าสัปดาห์แรกอ่ะวันที่ตรงเนี้ยวันที่เท่าไหร่ยี่สิบสี่กรกฎาคมอ่าเดือนกรกฎาคม เดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีกี่วัน มีกี่วันสามสิบเอ็ดวันใช่ไหมอ่าดังนั้นยี่สิบสี่กรกฎาคมคือยืมวันแรกอ่าผ่านไปเจ็ดวันก็เจ็ดบวกยี่สิบสี่เป็นวันที่เท่าไหร่เป็นวันที่เท่าไหร่ยี่สิบสี่บวกเจ็ดเป็นที่เท่าไหร่ จีสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมสิบเอ็ดทดหนึ่งอ่ะเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ยี่สิบสี่บวกเจ็ดได้สามสิบเอ็ดอ่ะแสดงว่าเดือนกรกฎาคมมีสามสิบเอ็ดไหมมีแสดงว่าตรงนี้เขียนได้ว่าเป็นสามสิบเอ็ดกรกฎาคมอ่าสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะตรงเนี้ย อ่าอาทิตย์แรกที่ที่ที่ยืมหนังสือมาใช่ไหมอ่าฟืบต่อมาเขาบอกว่าหนังสืออยู่ได้สองสัปดาห์จากนี่ผ่านไปอีกเจ็ดวันแล้วเขาต้องไปคืนหนังสือภายในอ่าวันสุดท้ายของของสัปดาห์นี้ก็สมมุติว่าวันที่สามสิบเอ็ดก็นับไปอีกเจ็ดวันก็คือวันที่เจ็ดเนี่ยต้องไปคืนแล้วถ้าเกินนั้นไปคือโดนปรับวันละห้าบาทอ่ะทีนี้สามสิบเอ็ดกรกฎาคม นับไปอีกเจ็ดวันแต่เดือนกรกฎาคมอย่าลืมว่ามีสามสิบเอ็ดแล้วกรกฎาคมอะไรสิงหาใช่ไหมอ่าสิงหาก็เป็นวันที่หนึ่งสิงหาใช่ไหมสามสิบเอ็ดกรกฎาคมก็หนึ่งสิงหาสองสิงหาสามสิงหาสี่สิงหาห้าสิงหาหกสิงหา เจ็ดสิงหาสรุปคือนี่ไงเจ็ดวันพอดีอ่าสรุปคือเขาต้องไปคืนหนังสือวันที่อะไรเจ็ดสิงหาดังนั้นตรงนี้ก็เขียนว่าเจ็ดสิงอ่ะครูกี้จุดตรงนี้ทำไมเนี่ยเจ็ดสิงหาคมอ่าสิ้นสุด เชิบอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเขาต้องคืนวันนี้ถ้าไม่คืนในวันที่เจ็ดสิงหาเกินไปเนี่ยคือโดนปรับเกินไปนี่คือโดนปรับอ่ะสรุปตอบตอบตอบเลยว่า พิมพ์ ต้องคืน อ่าโจทย์ถามใช่ไหมที่ไฮไลท์สีเหลืองมาเขียนเลยนะคะ หนังสือ อย่าง ช้าที่สุด เมื่อใดไม่เอามาแล้วเพราะได้คำตอบแล้วเมื่อ วันที่ เจ็ด สิงหาคม โอเคไหมโอเคไหมอ่าเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยถ้าคืนเนี่ยวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ยยังไม่ถูกโดนปรับยังไม่โดนปรับหกสิงหาก็ได้ไม่ได้แต่โจทย์บอกว่าอย่างช้าสุดไงช้าสุดคือคืนวันสุดท้ายได้วันไหนอ่ะโอเคไหมโอเคไหมอ่ะต่อไปต่อไปอ่ะลอกลงไปเลยนะต่อไปข้อสามอ่ะมาดูข้อสามอ้าวข้อสามเขาบอกว่าจากโจทย์ข้อสองแสดงว่าใช้โจทย์เดียวกันกับข้อสองถ้าพิมพ์เสียค่าปรับสิบห้าบาทพิมพ์ต้องคืนหนังสือเมื่อใดอ่าถ้าเขาเสียค่าปรับแสดงว่าเขาคืนตรงเวลาในสองสัปดาห์ไหมไม่นะคะเสียค่าปรับเขาบอกว่าถ้าช้าหนึ่งวันคือวันละห้าบาทนี่ไงนี่ไงเนี่ยจำได้ไหมโจทย์บอกว่าถ้าคืนช้าหนึ่งวันปรับวันละห้าบาทแสดงว่าเขาโดนปรับไปสิบห้าบาทแสดงว่าคืนช้ากี่วัน คืนช้าตั้งสามวันเลยนะถูกไหมเพราะวันละห้าไงนี่ไงวันละห้าถูกไหมคะนั้นโดนปรับสิบห้าบาทอ่าทีนี้ เราไปดูว่าอ่าวันไหนวันสุดท้ายที่พิมพ์คืนหนังสือแล้วยังไม่โดนปรับคือวันที่เจ็ดสิงหาใช่ไหมอันเนี้ยวันเนี้ยถ้าคืนวันนี้ยังไม่โดนปรับแต่ถ้าวันที่แปดสิงหานี่คือปรับละห้าบาทโอเคไหมคะดังนั้นภาพหรือวิธีคิดของเราก็จะเริ่มที่เจ็ดสิงหาถ้ายังอยู่ที่เจ็ดสิงหาเนี่ยแสดงว่ายังไม่โดนปรับถูกไหมคะก็เลยต้องเริ่มต้นที่ตรงนี้อ่าลากเส้นขึ้นมาเหมือนเดิม ชึบอ่าเจ็ดสิงหาโอเคไหมนี่คือยังไม่โดนปรับแต่โจทย์นี่บังคับว่าอ่ะถ้าเกินเจ็ดสิงหาไปอ่ะโดนปรับสิบห้าบาทอ่ะก็คือพิมพ์น่ะคือหนังสือเมื่อใดทำไมได้โดนปรับสิบห้าบาทอ่าโดนปรับตรงเนี้ยจากเนี่ยไปเนี่ยสิบห้าบาท ฟืบแต่ไม่รู้ว่าต้องคืนวันไหนเนี่ยตรงนี้ต้องไม่รู้ว่าต้องคืนวันไหนที่โดนปรับไม่รู้ว่าคืนวันไหนดังนั้น วันละห้าบาทห้าวันแรกห้าบาทวันที่สองก็ห้าบาทเป็นสิบบาทแล้ววันที่สามก็ห้าบาทเป็นสิบห้าบาทดังนั้นเขาเนี่ยคือหนังสือช้ากี่วันสามวันใช่ไหมลูกดังนั้นตรงนี้ก็จะมีอ่าสามช่องชึบแบบนี้โอเคไหมคะอ่าจากวันที่เจ็ดก็จะเป็นวันที่ แปดสิงหา เก้าสิงหา สิบ สิงหาฟึบนี่อ่ะลองเช็คดูว่าเป็นสิบห้าบาทจริงไหมอ่าเป็นสิบห้าบาทจริงไหมจากนี่ อ่าเปลี่ยนสีปากกาดีกว่า สีไหนดีสีส้มอ่าจากนี่ถึงนี่อ่าถ้าคืนช้าหนึ่งวันคือปรับห้าบาทถูกไหมจากนี่ถึงนี่ก็โดนปรับกี่บาท เลขห้าของกิ๊กนี่ห้าบาทปึ๊บอ่าตอนนี้โดนปรับกี่บาทละถ้าคืนวันที่เจ็ดจะไม่โดนปรับคืนวันที่แปดเกินมาหนึ่งวันโดนปรับห้าบาทใช่ไหมตามโจทย์บอกถ้าคืนวันที่เก้าโดนปรับอีกห้าบาทเป็นสองวันแล้วแสดงว่าโดนปรับกี่บาทแล้วสิบบาทแต่โจทย์ต้องการให้ปรับสิบห้าบาทอ่าก็สามครั้งปึ๊บอันนี้ก็ห้าบาท ชึบสรุปถ้าคืน หนังสือนะคะโดนปรับสิบห้าบาทนี่ไงหนึ่งวันสองวันสามวันคืนช้าสามวันสรุปคือเขาคืนหนังสือวันไหนอ่า วันที่สิบสิงหาคมดังนั้นตอบตอบเลยนะคะพิมพ์ คืน หนังสือ เมื่อ วันที่ สิบสิงหาคมเขาไม่บอกพศมาก็ไม่ต้องไม่ต้องเขียนโอเคไหมโอเคไหมอ่าดังนั้นตรงนี้จะเป็น วัน สุดท้าย สิ้นสุดเขียนสิ้นสุด จะได้เข้าใจง่ายๆ สิ้นสุดอันนี้เริ่มเริ่มนี่คือยังไม่โดนปรับโอเคไหมคะอ่า ครูกิ๊กเฉลยไปแล้วนะคะสามข้อนะคะสามข้อนะคะทีนี้ หน้าร้อยแปดเฉลยไปทั้งหมดเลยข้อหนึ่งข้อสองข้อสามจะเหลือหน้าหนึ่งร้อยเก้าเนี่ยหน้าหนึ่งร้อยเก้าเหลือข้อสี่อยู่แล้วกับข้อสองใหญ่ด้านล่างแต่ครูกิ๊กจะให้ทำแค่ ข้อสี่ใหญ่ อ่าข้อสี่ที่ต่อจากข้อสามเมื่อกี้ข้อสองใหญ่ด้านล่างเนี่ยที่เป็นรูปภาพอะไรเนี่ยไม่ต้องทำโอเคไหมคะดังนั้นงานของป .สี่ วันนี้คือให้ทำข้อไหนข้อเดียวเองโดยทำเองที่ไม่ได้ลอกครูกิ๊กอะคือข้อสี่หน้าหนึ่งร้อยเก้าข้อเดียวโอเคไหมคะข้อสองใหญ่ไม่ต้องทำโอเคไหมคะโอเคไหมใครสงสัยตรงไหนให้ไลน์มาถามส่วนตัวได้นะคะให้ไลน์มาถามส่วนตัวได้เนาะอ่าสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะชั่วโมงหน้าก็ยังอยู่ที่โจทย์ปัญหาเหมือนเดิมนะคะอาจจะเป็นบวกลบคูณหารนะคะอันนี้จะเป็นการหาช่วงเวลาหาเวลาสิ้นสุดเวลาเริ่มต้นนะคะวันเดือนปีเราต้องรู้ความสัมพันธ์ของหน่วยนะต้องจำให้ได้ว่าหนึ่งปีกี่เดือนหนึ่งเดือนมีกี่วันถ้าลงท้ายคมลงท้ายยนต์อะไรเงี้ยหนึ่งสัปดาห์กี่วันหนึ่งชั่วโมงกี่นาทีหนึ่งนาทีกี่วินาทีอย่างเงี้ยอ่าหนึ่งปีมีกี่วันนะคะหนึ่งปีมีกี่สัปดาห์นี่คือพวกเนี้ยหน่วยครูกิ๊กสอนไปหมดแล้วตอนเรียนออนไลน์เนาะเราต้องจำให้ได้โอเคไหมอ่ะสำหรับวันนี้ ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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